คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพนักงานบริษัทกลุ่มหนึ่ง เมื่อ ซี อี โอ ของพวกเขาได้จัดทริปเพื่อไปฉลองผลกำไรของบริษัทที่ทะลุยอด และหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการล่องแพ ตัดผ่านลำน้ำกลางป่าเพื่อกลับมายังที่พัก แต่ด้วยความชะล่าใจในการเดินทางของทุกคน มันเลยทำให้พวกเขาล่องแพกลับมาถึงที่พักไม่ทันตอนเย็น จนต้องตัดสินใจทิ้งแพแล้วเดินฝ่าป่ากันออกมา แต่หารู้ไม่ว่ามันมีบางสิ่งที่กำลังรอพวกเขาอยู่ในนั้น กับเรื่องที่มีชื่อว่า แพบ้านผี ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณตูน ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ดังกล่าวที่คุณตูนนำมาถ่ายทอดในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในตอนนั้นบริษัทที่คุณตูนทำงานอยู่ มีผลประกอบการดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซี อี โอ ของบริษัทจึงอยากตอบแทนพนักงานด้วยการจัดทริปพักผ่อน และทริปที่ว่าก็เป็นการล่องแพแบบ adventure โดยพวกเขาจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด สองวันหนึ่งคืน และบริษัทก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ โดยคุณตูนบอกว่าบริษัทที่เขาทำงานอยู่จะมีพนักงานเพียงราวๆ สิบถึงยี่สิบ คนเท่านั้น แต่ทุกคนก็คิดว่าทริปในครั้งนี้คงจะเต็มไปด้วยความคึกคืน ก่อนที่ทริปทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันอาทิตย์ ซึ่งมันก็มีทั้งการแวะทำบุญไหว้พระ และก็มีการเล่นกิจกรรมกลุ่มอย่างสนุกสนานตลอดทั้งการเดินทาง ทั้งหมดมาถึงห้องอาหารของรีสอร์ทในช่วงสายๆซึ่งทุกคนก็แวะรับประทานอาหารร่วมกันตามกำหนดการ ระหว่างนั้นก็ยังมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง พอเสร็จกิจกรรมเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงบ่ายโมงทุกคนจึงออกมาขึ้นรถเพื่อเตรียมเดินทางไปยังจุดล่องแพ แต่ตอนนั้น ซี อี โอ กลับสั่งว่าให้วางสัมภาระเอาไว้ที่ห้องอาหารก่อนอย่าเพิ่งแยกย้ายกันเข้าห้องพักตอนนี้เพราะพวกเขาต้องรีบไปขึ้นแพให้ทันเวลาเพื่อที่จะล่องแพไปตามสายน้ำแล้วกลับมายังรีสอร์ทแต่ขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวขึ้นรถผู้ดูแลรีสอร์ทกลับเข้ามาเตือนว่าไม่ควรไปกันตอนนี้เพราะพวกเขาอาจจะกลับมาไม่ทันก่อนมืดแถมเส้นทางที่ใช้สัญจรมันก็ค่อนข้างอันตราย ทว่า ซี อี โอ ที่เคยมาเที่ยวกลับมั่นใจว่าจะกลับมาทันแน่นอน เลยยืนยันที่จะพาทุกคนออกเดินทางกันต่อ ในตอนนั้นทุกคนในบริษัทก็เพิ่งจะทราบนะครับว่ารถที่มารับพวกเขาไม่ใช่รถกระบะที่ใช้รับส่งนักท่องเที่ยวตามปกติ แต่เป็นรถบรรทุกที่ใช้ขนวัวของชาวบ้าน โดยเหตุผลว่ารถกระบะไม่สามารถรองรับจำนวนคนได้ทั้งหมด แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครบ่นอะไรนะครับเพราะพวกเขามัวแต่ตื่นเต้นกับบรรยากาศรอบตัวแล้วไม่นานปาร์ตี้เล็กๆก็เกิดขึ้นบนหลังรถบรรทุก เมื่อสายดื่มเริ่มเปิดขวดและกินดื่มร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน แม้ตอนนั้นพวกเขาจะนั่งรถมากว่าครึ่งชั่วโมงแต่ทุกคนก็ยังส่งเสียงเฮฮากันตลอดทั้งทางโดยไม่มีใครสนใจเลยว่ารถบรรทุก ได้พาพวกเขาเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ถนนลูกรังที่สองข้างทางถูกโอบล้อมไปด้วยป่าตลอดทั้งเส้น หลังจากใช้เวลาบนรถราวๆหนึ่งชั่วโมงเศษคณะของคุณตูนก็เดินทางมาถึงจุดหมายซึ่งตัวเขาเองก็เพิ่งจะมารู้ในภายหลังนะครับว่าระยะทางจากรีสอร์ทกับจุดล่องแพ อยู่ห่างกันเกือบๆยี่สิบกิโลกันเลยทีเดียวแถมทริปนี้ก็ยังไม่ใช่ทริปท่องเที่ยวแบบทั่วไป เนื่องจาก ซี อี โอ ได้ประสานกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพื่อให้เขาจัดแพพิเศษให้เป็นการส่วนตัว ทางผู้ใหญ่บ้านจึงจัดแพมาให้ทั้งหมดสี่ลำพร้อมกับคนทอแพมืออาชีพมาให้สองคน เพื่อให้พวกเขาทอแพให้กับพวกผู้หญิง โดยคุณตูนจะเรียกคนทอแพทั้งสองว่าพี่ล่ำนะครับเพราะรูปร่างของพวกเขาค่อนข้างกำยำบึกบึน ส่วนพวกผู้ชายก็จะทอกันเองตามประสาซึ่งบรรยากาศบนแพก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ก่อนที่จะมีการลงเล่นน้ำและดื่มเฉลิมฉลองให้กับการพักผ่อน ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบและอุดมสมบูรณ์แถมวันนั้นมันก็ยังไม่มีแพของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นให้เห็นเลยสักลำ ทั้งหมดทอแพกันมาเรื่อยๆกลางสายน้ำที่นิ่งสงบ จนกระทั่งมาเจอเข้ากับชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ชุมชนแห่งนี้ดูอบอุ่นมีทั้งเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ชาวบ้านที่กำลังซักผ้าอยู่ตามริมตลิ่ง สาวๆในแพที่เตรียมขนมมาเต็มลำจึงนำของกินเหล่านั้นลงไปแจกให้เด็กๆก่อนที่จะลงไปเล่นน้ำกับเด็กๆในชุมชน และขณะที่พวกคุณตูนกำลังมีความสุขกับกิจกรรมตรงหน้าพี่ลำที่เป็นหนึ่งในคนถ่อแพก็ลุกขึ้นแล้วแจ้งว่าเราต้องทำเวลากันหน่อยนะระยะทางค่อนข้างไกลเลยเดี๋ยวมืดก่อนแล้วมันจะอันตรายนั่นจึงทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกถึงข้อจำกัดเรื่องเวลาของกิจกรรมนี้ คุณตูนบอกว่าปกติแล้วแพของสาวๆที่มีพี่ล่ำเป็นคนถ่อจะล่องไปเร็วมากๆจนต้องจอดรอแพหนุ่มๆที่มัวแต่เล่นน้ำจนไม่ดูเวลา และเมื่อแพของสาวๆค่อยๆทยอยล่องออกไป แพที่คุณตูนนั่งอยู่ก็จะเป็นลำสุดท้ายที่ล่องออกจากจุดพัก โดยตอนนั้นก็มีคุณตูนที่นั่งอยู่หน้าแพ น้องชายของเขาที่นั่งอยู่กลางลำและคุณใหม่เพื่อนร่วมงานอีกคนที่นั่งอยู่ท้ายสุดแต่จังหวะที่กำลังจะออกเดินทางกันต่อคุณยายคนหนึ่งจากชุมชนริมแม่น้ำก็เดินเข้ามาคุยกับคุณใหม่แล้วพูดว่าเนี่ยอยู่กลางป่ากลางเขาอย่าไปทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะลูก คุณตูนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะเขาคิดแค่ว่ายายคงจะพูดด้วยความหวังดีตามประสาคนเฒ่าคนแก่ที่เติบโตมากับธรรมชาติ แพของพวกคุณตูนล่องไปเรื่อยๆโดยไม่มีเครื่องบอกเวลาเพราะโทรศัพท์มือถือทั้งหมดถูกฝากเอาไว้กับแพของสาวๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีการตกน้ำหายเนื่องจากพวกหนุ่มๆกะว่าจะเมากันอย่างเต็มที่ ซึ่งช่วงแรกพวกเขาก็ยังสนุกกันอยู่นะครับแต่พอนานเข้าเสบียงอาหารก็หมดลงความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาแทนที่สีของท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแสงสีทองของยามบ่ายกลายเป็นความหม่นมัวที่คืบคลานเข้ามาแทนที่ และตั้งแต่ถ่อแพกันออกจากชุมชนริมแม่น้ำพวกคุณตูนก็ยังไม่เจอแพของเพื่อนในกลุ่มเลยแม้แต่ลำเดียว ในตอนนั้นคุณตูนก็เริ่มคาดคะเนเวลาคร่าวๆในใจ ว่าพวกเขาออกจากรีสอร์ทมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงและน่าจะถึงจุดที่เริ่มล่องแพกันตั้งแต่บ่ายสองแต่ตอนนี้เท่าที่ดูจากสภาพแสงแล้วเวลาก็น่าจะปาเข้าไปประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆแสงสุดท้ายของวันเริ่มหายลับไปทีละนิด จนกระทั่งแพของทั้งสามล่องมาถึงชุมชนริมน้ำแห่งหนึ่งแต่บรรยากาศกลับแตกต่างจากชุมชนก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง เนื่องจากบ้านเรือนแถบนั้นดูทรุดโทรมราวกับเป็นชุมชนที่ถูกทิ้งร้างมานานแต่ในจังหวะที่กำลังทอแพผ่านชุมชนแห่งนั้นไป คุณใหม่ก็เอ่ยขึ้นมาเบาๆว่าเขาเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง พอได้ยินอย่างนั้นคุณตูนก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีนะครับว่าคุณใหม่อย่าพูดแบบนี้สิไม่เล่นแบบนี้นะผมไม่สนุกเลยมันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดแบบนี้แล้วในจังหวะที่แพของทั้งสามกำลังเคลื่อนตัวไปตามลำน้ำจู่ๆมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อแพมันดันลอยไปติดกับโขดหินกลางลำธารและไม่ว่าจะใช้ไม้ดันยังไงมันก็ไม่ยอมหลุด พวกคุณตูนจึงตัดสินใจลงน้ำเพื่อหวังที่จะช่วยกันขยับยกแพ แต่ทันทีที่หย่อนตัวลงไป เขาก็ได้ทราบว่าน้ำมันลึกกว่าที่คิดเอาไว้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือแพมันดันหลุดจากโขดหิน แล้วลอยมากระแทกเข้าที่ตัวคุณตูนอย่างแรง แม้ว่าตอนนั้นร่างกายจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่แว่นสายตาของเขากลับหลุดแล้วจมหายไปในน้ำ นั่นจึงทำให้ความโมโหพุ่งขึ้นถึงขีดสุด จนคุณตูนต้องระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยการใช้มือทุบน้ำอย่างแรง พร้อมกับความคิดในใจว่าทริปนี้ เราควรที่จะได้พักผ่อนสิ ไม่ใช่มาเหนื่อยเหมือนกับโดนลงโทษแบบนี้นะ ในตอนนั้นคุณใหม่กับน้องชายต่างก็เข้าไปพูดปลอบใจคุณตูนนะครับ พอตั้งสติได้คุณตูนก็บอกกับทุกคน ว่าตอนนี้แพมันไหลไปแล้ว เรารีบไปดึงแพกลับมาก่อนดีกว่า ซึ่งเวลาตอนนั้นก็น่าจะประมาณหกโมงครึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่แสงสุดท้ายของวันแทบจะเลือนหายไปหมด พอขึ้นไปบนแพได้สำเร็จ พวกเขาก็ปล่อยให้สายน้ำพัดพาไปอย่างไม่รู้ทิศ จนกระทั่งลอยมาตามน้ำได้สักพัก เสียงของเพื่อนร่วมงานผู้ชายคนหนึ่งก็ร้องเรียกชื่อคุณตูนและคุณใหม่ขึ้นมา นั่นจึงทำให้ทั้งสามคนดีใจอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสามคนได้พบกับเพื่อนร่วมงานอีกแปดคน โดยจะแบ่งเป็นผู้ชายหกและผู้หญิงสอง และแพของพวกเขาเหล่านั้นก็จอดรออยู่ตรงทางโค้งจุดที่เหมือนจะพายไปต่อไม่ได้ แถมตอนนั้นฟ้ามันก็ใกล้จะมืดสนิทเต็มที่ นอกจากนี้ใต้พื้นน้ำยังมีอันตรายจากโขดหิน และสิ่งที่แย่ไปมากกว่านั้นคือไม่มีใครมีโทรศัพท์มือถืออยู่เลย เพราะทุกเครื่องถูกฝากเอาไว้กับที่แพสาวๆ มีแค่เพียง ไอโฟน เครื่องเดียวที่ใช้เปิดเพลงได้ และแบตเตอรี่ตอนนั้นก็เหลืออยู่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อประเมินสถานการณ์กันแล้ว ทุกคนจึงตัดสินใจทิ้งแพ แล้วปีนขึ้นฝั่งหวังที่จะเดินฝ่าป่ากลับออกไป ซึ่งในกลุ่มนี้มันก็จะมี ซี อี โอ ร่วมทางไปด้วยนะครับ แต่ทว่าตอนนั้นเจ้าตัวกลับทำรองเท้าหาย เขาเลยต้องใช้เสื้อของตัวเองห่อเท้าข้างหนึ่งเอาไว้ ส่วนคุณใหม่ก็นำผ้าโพกหัวของตัวเอง มาช่วยพันเท้าอีกข้างให้แก่ ซี อี โอ ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มเดินฝ่าความมืดมิดภายในป่า โดยไม่มีใครทราบเส้นทางที่แน่ชัดว่ามันจะพาออกไปโผล่ทางไหน คุณตูนบอกว่าเส้นทางที่เดินกันไปในตอนนั้น ไม่ได้เป็นทางเดินเรียบๆเหมือนกับที่เราเห็นในหนัง หากแต่เป็นป่าหญ้ารกๆที่เดินผ่านได้ยาก ความมืดที่คอยบดบังทัศนวิสัย ทำให้ทุกคนมองเห็นกันได้แค่ระยะไม่เกินสองเมตรเบื้องหน้า โชคยังดีที่คืนนั้นมีแสงจันทร์ช่วยส่องนำทางเล็กน้อย แม้มันจะดูริบหรี่แต่มันก็คือความหวังเดียวที่เหลืออยู่ ทั้งหมดค่อยๆเดินฝ่าความมืดภายในป่าไปอย่างเชื่องช้า โดยมีคุณต่องเป็นผู้นำทาง เขาใช้มือถือเครื่องเดียวภายในกลุ่ม เพื่อใช้ส่องเป็นไฟฉายในการนำทางให้กับทุกคน เนื่องจากมันไม่สามารถใช้ประโยชน์ไปได้มากกว่านี้ เพราะพื้นที่บริเวณนั้นไม่มีสัญญาณสื่อสารเลยสักขีด ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานแต่ละคน ต่างก็พูดให้กำลังใจกันอยู่เป็นระยะ โดยคำว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกเราก็ถึงแล้ว ทนเอาหน่อยอีกนิดเดียว ในตอนนั้นคุณตูนที่เดินอยู่รองจากท้ายสุดก็หันกลับไปหาคุณใหม่ที่เดินอยู่ด้านหลังพลางพูดด้วยสีหน้าฝืนยิ้มว่าคุณใหม่เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วนะถ้าถึงรีสอร์ทเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยดื่มกันหนักๆไปเลยแต่แทนที่จะได้คำพูดติดตลกกลับมาเหมือนกับทุกครั้งทางคุณใหม่กลับไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำจนคุณตูนต้องหันกลับไปมองหน้าเพื่อน แล้วสิ่งที่เห็นก็คือใบหน้าของคุณใหม่ ที่ทำท่าคล้ายกับคนที่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก่อนที่คุณใหม่จะเดินเข้ามาใกล้เขาแล้วกอดแขนของเขาเอาไว้แน่นซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หูของคุณตูนพลันได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนา ที่เดินตามหลังพวกเขามาติดๆนั่นจึงทำให้ทั้งสองคนหันมาสบตากันโดยไม่เอ่ยคำพูดใดๆคล้ายกับกำลังจะถามกันในใจว่าได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ขณะที่คุณตูนกับคุณใหม่กำลังรู้สึกหวาดระแวงกับเสียงที่ได้ยินอยู่ข้างหลังผู้หญิงในกลุ่มคนหนึ่งที่เดินนำอยู่ข้างหน้าก็ส่งเสียงกรี๊ดออกมาอย่างตกใจ ทางคุณตูนที่กำลังใจคอไม่ดีก็ถึงกับทรุดลงไปกับพื้นพอชะเง้อหน้าขึ้นไปมองยังจุดที่เพื่อนส่งเสียงก็เห็นว่าแสงไฟจากมือถือของต๋องส่องไปกระทบเข้ากับร่างของคุณลุงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ก่อนที่ลุงแกจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าหลงป่ากันเหรอ ต๋องจึงถามกลับไปว่าลุงเป็นคนแถวนี้เหรอครับ ลุงคนนั้นพยักหน้ารับเล็กน้อยก่อนที่จะตอบสั้นๆว่าอืมลุงบ้านอยู่แถวนี้นี่แหละมาเดี๋ยวลุงจะพาออกไปเอง เพื่อนๆจึงเข้ามาช่วยกันพยุงตัวคุณตูนให้ลุกขึ้นแล้วก็พากันเดินตามหลังคุณลุงคนนั้นไปโดยไม่มีใครลังเล ทว่าเมื่อกลุ่มคุณตูนเริ่มเดินต่อไปเขากลับสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ขัดกับความเป็นจริงอย่างรุนแรงเนื่องจากตอนนั้นพวกเขาเดินอยู่ในป่าที่มืดสนิท แต่ลุงคนนั้นกลับสามารถเดินนำพวกเขาได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฉาย แม้ตอนนั้นคุณต๋องจะคอยใช้มือถือส่องไฟฉายตามหลังให้บ้างเล็กน้อยแต่ลุงแกกลับเดินนำหน้าได้อย่างคล่องแคล่วทางคุณตูนที่เคยฟังเรื่องหลอนๆมาอยู่บ่อยๆก็เริ่มรู้สึกแปลกใจและภาวนาอยู่คนเดียวว่าขอให้มันอย่าเป็นอย่างที่เขากำลังคิดอยู่เลยนะขอให้มันไม่ใช่ทีเถอะ ทุกคนยังคงเดินตามหลังคุณลุงคนนั้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครพูดหรือเอ่ยอะไรระหว่างทางเลยสักคำจนกระทั่งเส้นทางที่เต็มไปด้วยพงหญ้ารกๆก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นทางเดินเรียบๆที่สามารถก้าวเดินได้สะดวกมากขึ้น และเมื่อเดินต่อมาตามทางได้สักพัก ทั้งหมดก็เดินมาเจอเข้ากับบ้านไม้หลังเล็กๆที่ตั้งยกสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรตัวบ้านโดยรวมดูค่อนข้างเก่าและทรุดโทรมอยู่พอสมควร วินาทีที่พวกคุณตูนกำลังจะเดินผ่านบ้านหลังนั้นไป กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็ลอยมาเตะจมูกพวกเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่คุณตูนจะหันไปมองหน้าคุณไมค์ที่ยังคงแสดงสีหน้าวิตกกังวลออกมาเหมือนคนจะร้องไห้ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะพูดอะไรออกมาเสียงคล้ายกับมีบางอย่างกระแทกพื้นไม้ก็ดังสนั่นขึ้นมาจากภายในตัวบ้านหลังนั้นจนทำให้สมาชิกทุกคน วิ่งมารวมตัวกันเป็นกระจุกด้วยความตกใจ สีหน้าของแต่ละคนแสดงถึงความตื่นตระหนกขั้นสุดคุณลุงที่เดินนำหน้าอยู่หยุดนิ่งแล้วหันไปมองที่บ้านหลังนั้นก่อนที่จะร้องบอกทุกคนสั้นๆว่าให้รีบเดิน นั่นจึงทำให้พวกคุณตูนเร่งฝีเท้าเพื่อเดินตามหลังคุณลุงไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครกล้าถามอะไรต่อ หลังจากที่เดินเกาะกลุ่มกันมาได้ไม่นานจู่ๆก็มีแสงไฟฉายจากอีกด้านส่องสวนมาลุงที่เดินนำหน้าอยู่จึงเอ่ยขึ้นมาว่ามีคนมารับพวกเธอแล้วงั้นลุงขอไปก่อนนะ จากนั้นแกก็หันหลังเดินกลับไปทางบ้านหลังนั้น ซึ่งทุกคนก็ได้แต่ยืนมองตามหลังลุงแบบงงๆนะครับจนกระทั่งคุณลุงที่แต่งตัวเหมือนชาวบ้านเดินหายลับเข้าไปในความมืด และเมื่อคนที่ส่องไฟเดินเข้ามาใกล้พวกคุณตูนพวกเขาก็ได้ทราบว่าเป็นพี่ล่ำสองคนที่เดินย้อนกลับมาหาพวกเขาก่อนที่พี่ล่ำคนหนึ่งจะบอกว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องลงจากแพเลยเดินย้อนกลับมาดู ก่อนที่พี่แกจะเริ่มถามต่อด้วยความสงสัยว่าพวกเขามากันถูกได้ยังไงทางนี้มันไม่ใช่ทางที่คนทั่วไปจะรู้จักนะ ในตอนนั้นคุณต่องที่ยังพอมีสติมากที่สุดก็เล่าให้พี่ล่ำฟังว่าพวกเขาเจอลุงคนหนึ่งเดินนำทางมาทางพี่ล่ำทั้งสองที่ได้ยินอย่างนั้นก็นิ่งไปชั่วขณะ ส่วนคุณตูนที่เห็นท่าทีของพี่ล่ำทั้งสองคน ก็ได้แต่คิดในใจว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้หรือเปล่า ก่อนที่พี่แกจะเอ่ยขึ้นมาว่าอ๋อลุงคมแกปลูกบ้านไว้อยู่ข้างในนี้นี่แหละ นั่นจึงทำให้คุณตูนใจชื้นขึ้นมาที่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดเอาไว้ หลังจากที่ยืนพูดคุยกันอยู่สักพักทุกคนก็เดินตามพี่ล่ำออกมาจากจุดนั้นต่อจนในที่สุดก็สามารถออกมายังถนนหลักได้สำเร็จซึ่งจุดที่โผล่ออกมาก็จะอยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณสองร้อยเมตรพอเดินมาถึงที่รีสอร์ทพวกสาวๆที่มารออยู่ก่อนหน้าก็พากันนำอาหารและนำน้ำมาให้ดื่มกิน โดยคืนนั้นพวกเขาก็กลับมาถึงรีสอร์ทในเวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆพอมาถึงรีสอร์ท ซี อี โอ ก็หันไปชวนพี่ล่ำทั้งสองคนนะครับว่าอย่าเพิ่งกลับสิพี่มานั่งทานข้าวด้วยกันก่อนแต่ตอนนั้นพี่ล่ำคนหนึ่งก็ขอแยกตัวไปอาบน้ำอาบท่าเพราะบ้านพี่แกอยู่ไม่ไกลจากรีสอร์ทนัก แถมพี่เขายังสัญญาว่าจะกลับมานั่งกินดื่มด้วยอีกทีนั่นจึงทำให้พวกคุณตูนบางส่วนตัดสินใจแยกย้ายกันไปอาบน้ำเติมพลัง ส่วนคุณตูนที่ทั้งหิวและเหนื่อยก็เลือกที่จะนั่งทานข้าวก่อนเป็นอันดับแรก ในช่วงที่คุณตูนกำลังนั่งทานข้าวอยู่นั้นพี่ลำอีกคนที่นั่งทานข้าวร่วมกันอยู่ที่โต๊ะของเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่าไหนๆก็พ้นป่ากันออกมาแล้วผมมีเรื่องบางอย่างจะเล่าให้พวกคุณฟังซึ่งเรื่องที่พี่แกเล่าให้ฟังก็จะเป็นเรื่องของลุงคมนะครับชายชราผู้ที่เดินนำทางพวกคุณตูนออกมาจากป่าในค่ำคืนนี้โดยพี่ล่ำแกเล่าว่าลุงคมเคยอาศัยอยู่กับครอบครัวในชุมชนเล็กๆริมแม่น้ำจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งลูกสาวของลุงคมที่ยังเป็นเด็กเล็กก็ลงไปเล่นน้ำแต่ในวันนั้นดันเกิดน้ำป่าไหลหลาก มันเลยทำให้ลูกสาวของแกหายตัวไปจากเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่าภายหลังต่อมา จะมีการค้นหากันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบร่างของลูกสาวลุงคมเลยสักนิด เหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นส่งผลให้ชีวิตของลุงคมกับภรรยาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ต้องการเดินทางกลับจากการล่องแพในตอนกลางคืน ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์คล้ายกับที่กลุ่มของคุณตูนประสบมาโดยนักท่องเที่ยวคนนั้นเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เขาออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัยเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินนำทางเขาออกมา ลุงคมที่ได้ยินเรื่องนี้ก็มั่นใจว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นลูกสาวของตนแน่ๆแกจึงตัดสินใจย้ายมาปลูกบ้านไม้หลังเล็กๆใกล้กับเส้นทางที่มีคนบอกว่าเคยพบเจอเด็กผู้หญิงเพื่อเฝ้ารอว่าวันหนึ่งจะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง วันเวลาผ่านไปนานหลายปีสิ่งที่ลุงคมแกคาดหวังเอาไว้ก็ไม่เกิดผลทางภรรยาของแกที่ทนกับความโศกเศร้าไม่ไหวสุดท้ายก็เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองด้วยการแขวนคอในบ้านหลังนั้นบ้านหลังเดียวกับที่พวกคุณตูนและเพื่อนเดินผ่านกันมาแต่สิ่งที่มันน่าหดหู่ใจไปมากกว่านั้นก็คือลุงคมแกยังคงใช้ชีวิตคนเดียวและอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นไม่ยอมไปไหน ระหว่างที่คุณตูนกับพี่ล่ำอีกคนกำลังพูดคุยกันอยู่คนอื่นๆที่เพิ่งจะอาบน้ำกันเสร็จก็ทยอยเข้ามานั่งร่วมวงสนทนาด้วย รวมไปถึงพี่ล่ำคนแรกที่ขอแยกตัวออกไปก่อนหน้านี้โดยพี่แกก็เดินกลับเข้ามาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนสีหน้าของแกดูตื่นตกใจเหมือนเพิ่งไปเผชิญอะไรสักอย่างมาก่อนที่จะเข้ามาแจ้งกับทุกคนว่าฟังนะฟังแล้วอย่าตกใจแล้วแกก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าแกเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่นี่หลังจากเรียนจบช่วงที่อาบน้ำอยู่ก็เล่าเรื่องกลุ่มของคุณตูนให้คุณแม่ฟังพอแม่ได้ยินอย่างนั้นก็ถามย้ำว่าเจอลุงคมจริงๆหรอลุงคมแกตายไปนานแล้วนะปีที่แล้วก็เพิ่งเจอศพแกอยู่แถวป่าตรงนั้นนั่นแหละ สิ่งที่พี่ล่ำอีกคนเล่าออกมาทำให้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นถึงกับเงียบกริบ บรรยากาศรอบวงอึดอัดขึ้นอย่างบอกไม่ถูกฝั่งของสาวๆที่กำลังย่างเนื้ออยู่ก็หยุดมือแล้วรีบมานั่งรวมกลุ่มกับพวกคุณตูน แต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังอึ้งกับสิ่งที่ได้ยินอยู่นั้นคุณใหม่ก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงติดตลกเล็กน้อยว่าท่าน ซี อี โอ ครับผ้าโพกหัวที่ผมให้ไปพันเท้าอยู่ที่ไหนแล้วล่ะผมซื้อมาแพงนะครับท่านก่อนที่เขาจะได้ทราบจาก ซี อี โอ ว่าเขาได้ถอดผ้าพวกนั้นไว้ตรงไฟริมถนนก่อนถึงรีสอร์ทพอเห็นว่าทางแถวนั้นมันเรียบดีแล้วจึงไม่อยากเดินต่อไปโดยมีผ้าห่อเท้าเอาไว้ทางคุณใหม่จึงหันมาขอร้องให้คุณตูนกลับไปเอาผ้าเป็นเพื่อนแต่คุณตูนก็ปฏิเสธเสียงแข็งนะครับ แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าจุดนั้นมันอยู่ห่างออกไปเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นแต่หลังจากได้ยินเรื่องราวชวนขนลุกทั้งหมด แค่ความมืดภายนอกก็เพียงพอที่จะหยุดความกล้าในตัวเขาเอาไว้ ในตอนนั้นคุณใหม่เขาก็ยังยืนยันที่จะไปเอาผ้าคืนให้ได้ ทางคุณต่องซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติสักเท่าไหร่ จึงอาสาที่จะออกไปตามหาผ้าร่วมกับคุณใหม่ด้วยอีกแรง ก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันออกไปจากโซนทานอาหารแต่แล้วไม่นานคุณใหม่ก็วิ่งหน้าตั้งกลับเข้ามาพร้อมกับพูดเสียงสั่นว่าเขาเห็นลุงคมมาพร้อมกับเด็กผู้หญิง ทางคุณตูนที่เห็นว่าเขาพูดพร้อมกับร้องไห้ก็เข้าใจได้ทันทีว่าคุณใหม่คงจะไม่ได้แกล้งเล่นนั่นจึงทำให้วงปาร์ตี้ของพนักงานหยุดลงทันทีก่อนที่พวกเขาจะยกโขยงมานอนรวมกันในห้องเพียงสองห้องเท่านั้น รุ่งเช้าของวันต่อมาพวกคุณตูนก็ออกมานั่งทานมื้อเช้าพร้อมกับสีหน้าที่ดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่จนกระทั่งคุณต่องพูดขึ้นมาว่าพี่ล่ำทั้งสองคนคงจะกุเรื่องขึ้นมาหลอกพวกเราแน่ๆแต่คุณใหม่ก็สวนกลับไปว่าเขาจะกุเรื่องได้ยังไงกันล่ะตอนผมไปเอาผ้าผมยังเห็นลุงคมยืนอยู่กับเด็กอยู่เลย แต่ต่องที่ไปด้วยก็เถียงกลับมาว่าอย่ามาอำนะ ผมไปด้วยทำไมผมไม่เห็นเหมือนคุณเรื่องนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องเล่าในบริษัทมาจนถึงทุกวันนี้และทุกคนก็ยังสงสัยว่าคุณใหม่เห็นจริงๆหรือเปล่านอกจากนี้คุณใหม่ก็เคยมาเล่าให้คุณตูนฟังนะครับ ว่าเด็กผู้หญิงที่เขาเห็นว่ามากับลุงคม ตามจริงแล้วคุณใหม่เขาเคยเห็นมาถึงสองครั้งด้วยกันโดยครั้งแรกเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ชุมชนริมน้ำตอนที่พวกเขาแวะพักเล่นน้ำกันในตอนแรก ส่วนครั้งที่สองก็ที่ชุมชนร้างตอนที่พวกเขาถ่อแพมาแล้วติดกับโขดหิน และเมื่อคิดย้อนกลับไปถึงคำเตือนของคุณยายที่บอกคุณใหม่ว่าอย่าไปทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า คุณตูนก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณตูนจบตัวผมเองนี่ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าการล่องแพเป็นกิจกรรมที่ผมไม่ชอบมากที่สุดแล้วเพราะมันทำให้ตัวผมเองรู้สึกอึดอัดทุกครั้งเวลาที่ถูกน้ำล้อมรอบเอาไว้ดังนั้นถ้าเป็นการล่องเรือกลางทะเลนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านอื่นๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ส่วนทริปล่องแพของบริษัทคุณตูนในครั้งนี้มันก็สอนให้เราตระหนักถึงความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เนื่องจากเหตุการณ์ชวนขนลุกทั้งหมด มันมีจุดเริ่มต้นมาจากความชะล่าใจตั้งแต่การตัดสินใจล่องแพออกมาในช่วงบ่ายแก่ๆการดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างเดินทางไปจนถึงการไม่มีอุปกรณ์สื่อสารติดตัว และนี่ก็คือบทเรียนที่เกิดจากการมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจจะนำไปสู่ความอันตรายอย่างที่เราคาดไม่ถึง ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ